ไล่ลงเลยบอก
ให้ไปน้ำรถ
เบตองนี่ใส่ละบัดนี้
บ่รถยนต์ไปรถ
เออ บ่พ่อดอกไปตองมึงกัน
พ่อเราอยู่หลังบ้านไปเอาอยู่หลังบ้านฟ้าไม้จักบ้านฟ้าไม้ตัว
นั่นไม่ใช่สีเรื่องมองนึง
อยู่ดิ
สีกู
ปัญญาดิ
ไปขอ
เออ
แน่นแน่นไปขอไอ้ข้างๆเพื่อนพ่อหำหัน
เขาบ่ค่อยให้ปานใดเด้
เอาบ่ไปเลย
เออ
เดี๋ยวมันเงี้ยประมาณละเอานี่
เราเราให้อยู่เด้สวนเราอยู่ข้างในพูนบ้านน้องประดูกพูน
น้ำทาง
รอบรอบนั้นเราผมก็ไปเอาน้ำเหล้า
นี่จอดเฮือนฟ้าไม้น่ะก่อนกล้วยยังก็มาเบิดรถได้อยู่
เครือกล้วยเครือยังมาหลดดิ
โอเคป้าคนจะได้เฮ็ดให้ทัน ไปหาคนเฮ็ดให้ได้หรอก
มีดมีดเอาไปเอาบ่มีดอ่ะ เอามีดไปย่าง
เกี่ยวเอายังไปเกาะเนี่ยล่ะ
ซ่องเบิ่งถ้าโลโลก็ไปหาของไม้นั่นแล้ว
บอกก้อนแล้วไปบักเอารถ
ของเฮามันกำนันเฮ็ดแต่เมื่อคืนนี่ เดี๋ยวว่ามันนอนเมาหลาย
ไม่แม่ไปเอากำนองนะแม่ เสียเวลาไปมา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 ไปเอานี่
เออซุ่มผู้ชาย
ไปขอไปขอ
มันมันสิเกาะ
ถ้าบ่ได้แม็กแม็กบ่ได้ไปขอไอ้เนี่ยข้างเฮือนบักเตยนี่
ความเสรวด
อะ
ความเสรวดขางทุ่งขางทางนี่เอาซ่าเลย
บ่เราให้อยู่รอบนั้นแล้วเราบ่มีก็มาเอา
บวชเลย ขอเขา
มันเห็นยังงาม
เยอะเอารถมาพี่เอารถมาพี่ ขี่รถมา
ผู้ใดโทรมา คนโทรมาบ่
เสียง
เหรอครับ ครับผม พิซซ่าเหรอครับ อ่า อยู่ตรงไหนครับ คลองบางไผ่คลองบางไผ่ อ๋อ โทษนะครับอ่ารบกวนโทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ได้เลยนะครับ ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ประหยัดน้ำมัน
นี่ใกล้นี่แหล้ว
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ก็ที่ที่ปิดไว้
พูดเหลือเส้นหนึงเนี่ยครับ
ต้มอยู่นี่แล้ววะ
เราเอ็ดคนเดียวเลย
งานละเอียดละอ่อนเลยเลยพูดถึง เราเอ็ดยาก เราได้ยินอยู่ดอกแหละว่าเรา
เราก็สิได้ยินแล้วเราอยู่นี่
เว้าเว้า
เว้า
เว้าเพิ่นเว้าเพิ่นกันเขา
เออจะว่าเขาเราก็สิว่าใจเรานะ
เอาพากันลงไปเหรอ
เขาเราเราสิว่าแหละ
อ๋อ น้องเราอยู่เราเอ็ดดี
แต่ว่าเราเอ็ดดีเนี่ยว่าเขาเอ็ดบ่ดี
ดีบ่แม่นเราดอก ถ้าบ่ถึงใจเราเราบ่เอา
เพิ่นวิธีทันเนาะ
อืม เราเอ็ดจบอีหลี
คน
พื้นนัก หูเราเอ็ดแวด ออกมีหูมีปาก มีหอนละเอียด
เอาอันมากไว้ให้ใช่ เอาขวดสุดหัว ผู้หลายได้ยินตายเอาไปเอามาเนาะ
เอ้ยพออยู่ดอก
นี่บ่พ่อกับสาย สินผมเอามาอยู่นี่
ที่ทางฟ้าไก่เขาประเทศที่กันอยู่ตรงนี้
คือกันเบิดนั่นล่ะ
คือกันนี่แหละเนาะ
ภาคเหนือแห่งที่ดีฉันครับ
ให้ดูดี
กันแล้วหัวหน้าหัว
ให้ดูดีก้นให้ห้าวเฮ็ด
โอ้ย
พิธีพิถัน
เอ็ดงามก็งามเขาเรียกว่า
พระยังบ่สู้
เออเปล่านะ
พระยังบวชเน้นแห้งคักคนเหนือ
เออ
โอ้ยลงมาแห่ว่าซั่น
เพิ่นแห่นี่เขาจะมีบ้านของอีด้วย บวชแต่ละคนจะเบิดเป็นแสนสองแสน
ว่าแต่บ้านโคกอีโด้เลยแหละทุกคนก็ยกโคกอีโด้คือภาค
ว่าเพิ่นเขาจะว่าให้ฟัง มันมันบ่คุ้มค่ามันเป็นหมดอายุสิบก็มี
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งเด้อรายจ่ายพอแม่บอลโลวิทนี่วิทสิน สิแล้วทั้งนี้
ว่าในเป็นสายวินอะไรที่ไปภาคทางคนเฮ็ดงาน
บ่โดนบ่ได้ฟ้าทำงานเขา
เออก็ธรรมดาเรา อันนั้นโอ้ยแห่กันมาซื้อ รถมาแห่ตึมตึมออมบ้านออมเมืองเบิดหลานได้แสนสองแสนเบิดว่า
แค้นวงแก่วงพุ่นแหละ
อันไหน
ฟ้อนว่าซั่น
พ่อแม่ใส่นี่บอลวิทซิกก่อนแล้ว
อืม
มันเอ็ดเอ็ดเอาหน้าเนาะ
อืม
ภาษา
โอ้แล้วประเพณี
แค่นี้เขา
โอ้เพณีกับเพณีพาทุกโดก
แข่งกัน
เคยผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดแต่แบบนั้น
เอ็ดแข่งกันนี่มึงเอ็ดได้กูเอ็ดได้นี่นะบอกมัน
นะ
มันบ่แม่นว่าเอ็ดเอาบุญนี่เอ็ดเอาหน้านี่ มึงซ้ำนั่นกูก็ซ้ำนี่เขาว่ามึงไผสิเก่งกันมึงเอ็ดได้กูเอ็ดได้ แล้วก็เลยเป็นประเพณีเขาซื่อ
เอาดนตรีเอาหยังมางานพร้อมได้เนาะลิเกหยังก็ดีเนาะ
นี่จะว่าหรอกว่า
แม่นหั่นล่ะหั่นล่ะ ฮะกัน ทางห้างอยู่
สู้คนมากับพูนบักกัน
คนอันไว้พวก
ไว้พด
ไว้โพดพุด มันเฮ็ด
เป็นสี่ห้าหมื่นกันแล้วสู้คนไปเลยเนาะ
เป็นยังเราเราเอาเนาะ ไว้พดหวา
โอ้ยเราก็เว้ากับข้างๆไปเนาะ
บ่บ่เป็นไหนเขาเจ้าเฮียนมาทางนั้น
เห็นมาบอกคักๆเลยเนาะ
เป็นร้องเพลงได้
จนเฒ่าจน หัวลากขี้ดินแล้วยัง บ่ได้เศร้าอยู่
ไว้พดสุพรรณนี่ คือเราแหละ
ว่าเงินก็ว่าจะไปร้อยนี่ไปนอได้ยินผู้ใดนอเรา
ไม่อยากสนุกเลยเนาะ
เอาละ
อย่างนี้
สมมุติซื่อ
ว้าย
เฮ็ดใหม่ๆแต่ลงมาผมสิเขียนห่างมัน
ผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่ก็จักสิเอาไปรูปได้ล่ะ
เออให้ผู้ให้ผู้คงเขียนทางให้ก็ได้แล้ว
เก็บ
เอ๊ะสิพูดซะ
บาทนี่ดีจ้ะแล้วรอ
ใจเบิดแล้วล่ะว่าไง
บ่จะติบยัด เอา
มัดทางไรครับแกเนี้ยคือผู้วงว่า
ว่ามันแก้บ่ได้ยากได้มีดปาดเอาเด้
นี่ตัดออกรถเนาะ
โอ้ยไปสิไปโม่มาอยู่นั่นเหรอ มีดปาดปาดปาดเอาเลย โย
เพราะมันสมมติ
เขาบอกว่านักเขาแล้วคือ
เออน่าคือเขา
แก้วเสร็จแล้วปูปู แกะออกให้เพิ่นแขนไหม ไปเขียนอยู่นั่งเขียนอยู่คนไรหรอก เขียน อ่านหนังสือที่ยากอยู่
เร็วกว่านี้
เซฟสักครู่วะ
ครบแล้วเนาะอย่างนี้นี่เนาะ
ครบรถสิบวันลื่น
ทางหน้าเสร็จแล้วบาทหนึ่ง โอเคครับสำเร็จนะครับ
ใส่แม่
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไหม
ใส่สักสี่
ปัจจุปัจจัย